เรียบร้อยให้ดาวจ้อย
โอ้โห โอ้โห ส่งไปหาพี่ดาวแล้วทีนี้ลูกนี้วางไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวดูกัน ยิงกิ้งโอ้โห สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา ซ้อมบอลครับ ซ้อมบอลไว้ เพื่อจะเอานักเตะของเราครับไปลงแข่งแล้วผม เอานักเตะ
แข่งทีมชาติครับ
โอ้โหเตะเอาเลยไหมนักเตะเอา พร้อมอุ้ยยิงไม่แม่นเท่าไหร่ เอาใหม่เอาใหม่นักเตะมานี่ นักเตะโอ้นักเตะเล่นไม่กวาดเอาไม่กวาดออก เดี๋ยวครับ นักเตะแล้ว โอ้โหดู นักเตะขาหลังโอ้โห เอา ซ้อมแล้วซ้อมแล้วได้ไหม ไปครับดูลีลานักเตะ ดู หนึ่งสองหนึ่งสอง อึ๊บอึ๊บ
เออ
เหลือความแรงครับตอนนี้เจ้าของบอลห่วงแล้วครับเจ้าของบอลห่วงแล้วอู้
ไปแล้ว
เตะแรงมากอ้าว โอ้โห เตะวิ่งดีใจมานี่โอ้ยเดี๋ยวฝึกยาบอลก่อนแป๊บนึง
จ้ามานี่มา
ขอเข้าไปดู
นักเตะของเราครับเอาเอาเฮ้ย
จ้าไป
เฮ้ย เตะไปหาพี่ดาวนะ ยิงโอ้โหหลอกหลอกหลอก
เดี๋ยวส่งให้พี่ดาวเลย
เรียบร้อยให้ดาวจ้อย
โอ้โห โอ้โห ส่งไปหาพี่ดาวแล้วทีนี้ สวยแล้วครู
เอาพี่ดาวทำไงครับ
พี่ดาวทำไงพี่ดาวไม่ต้องเล่นหรอก
ดาวเตียวมาเร็ว
เฮ้ย
เอาให้น้องขึ้นเร็ว
เอาทำไงเรียบร้อยเอา
แนะ แนะ
อย่าห่วงสิล่ะโอ้
เอาให้น้องเล่นน้ำ
เอาโกจับโก จับโกล็อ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 ก หนึ่งเอาเตะหนึ่ง
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง เอาพอแล้วหลอกหลอกล้นแขนนักเตะ เฮ้ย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  เอามานี่
จ้างก็บ่ให้
ไอ้วะไอ้วะ โอ้โห
แตก
ยา
ดาว แตกแค่บอลน้อง
เฮ้ยเป็นเจ้าทรงแม่นกูเลยเอาเอา เอาเอาเอาหลอกล่อหลอกล่อ คนคนคนน่ะ โอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 เลี่ยงบอลเลี่ยงบอลเลี่ยงบอล โอ้ยวันนี้นักเตะกันเลย ต้องโอ้ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอากล้วยมาแลกมึง
โอ้ย เราเอากล้วยไปแลกกันนี่ ไม่ได้เด้นี่ ก็ตัดเราโอ้คุณ
เสียงจ้อย ไว้ไหน
เอา
เอา เรียบร้อยเพิ่มมั้ง
โอ้ยเอากล้วยมาแลกเอา โอ้ นักเตะสโมสรนี่ ดื้อทุกคนเลยอ่ะ นักเตะสโมสรนี่ดื้อโคตร
เรานักเตะหญิงครับนักเตะหญิง
เอาไปนักเตะหญิงต่อ นักเตะหญิงมานี่ การฟ้องนี่ พี่ก็เลยโต๊ะประกันเลย โอ้โห นั่นเอาไปเรียนเอาแม่เรียนมาก่อน เอา นักเตะจัดการดิ ไม่แล้วครับ นักเตะบอกเตะไปให้พี่ดาวแล้วพี่ดาวเล่นแล้ว
เหนื่อยแล้วยังไม่นอนวันนี้
ทำไงลูกฟุตบอลเอา ฮึบ เอาละเว้ยเอาละเว้ย ไปซื้อมาบอลให้ บอลเปื้อน ไหนทำไงซ้อมนะครับเราต้องซ้อมไปก่อน ฮึบฮึบฮึบเตะเอ้า
พี่ดาว
เตะเตะ ฮึบหนึ่งสองเอ้า เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง ซ้อมไว้ครับซ้อมไว้ เป็นไงเป็นไงไหนไหนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดมแล้วดมก่อนดมก่อนหลอกล่อแล้วก็ โอ้โห
เศร้าแล้ว
ไปนู่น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 เก้านู่น
ผมไม่พูดเราพูดไหม ผมอยู่กับแม่ไหม
ให้แม่เตะ
พูดไหม
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่เขียวเขียวขาหลังเตะนี่นะ โอ้โหเจ้า ขาหลังเตะ โอ้โหพุ่นพุ่นพุ่นเบิ้ง
บอลหาย
พุ่นพุ่นพุ่นนู่นน่ะ
เนี่ย
น้องเดือนกลัวเลยนี่ขาหลังเตะเรา อย่ามาเตะโค้ชนะ โอ้โห ธรรมดาครับธรรมดาครับโอ้ย
เอ้ยเลี้ยง
ดี ดี เตะดีอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวโค้ชเอามาให้
ตาบอล
เวลานักเตะวิ่งไปรอเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห นักเตะไหม เตะเอา นักเตะนักเตะ
มีนักเตะแห้งหน่อย
มาแล้วครับเพียง เป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเรียกบอลนี่มีบอล นี่ตัวนี้ เฮ้ย วิ่งไปรอเลยนักเตะวิ่งไปรอวิ่งไปรอบอลรอแล้วครับ นักเตะหันมายัง
อยากโดนนมเปี๊ยะ
เอา นักเตะ โอ้ นักเตะเห็นบอลไหมเนี่ย
จ้าเนี่ยเอา
โอ้โหนักเตะไม่เห็นบอลเราเหนื่อยแล้ว นักเตะว่าเหนื่อยแล้วเอานักเตะฮึบ มาดูมาดู
เอา
อ้าว นักเตะขอพักเติมเหรอ เอาทำอะไร
อยากกินนมเปี๊ยะก่อนนะสิ ไม่ใช่ไม่
ฮึบฮึบซ้อมซ้อมอึ๊บ หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง
จับบอลไว้
เอาเอาโอ้โหแล้วก็ไปครับ นักเตะเหนื่อยแล้ว เร็ว
นักกีฬาเข้าพักครับ
กีฬาหมดพักครึ่งแล้ว
ไปไปไป
นี่ รอวอร์มกันต่อโอ้ปั๊บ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 โอ้ยเห็นบ่วัน
เห็น
อุ้ย ปะโถ
ขาหลังตอกซน
โอ้โอ้มานักกีฬา
เสาบัง
นักกีฬาอ้าว
เตะลูกเดียว
เข้าพักอีกแล้วครับเข้าพักครับ เข้าพักบ่อยนะเนี่ยนักกีฬาเนี่ย
เข้ามาแง้มเสานิดนึงครับ
กีฬา กีฬาครับ กีฬาครับกีฬานักกีฬานักกีฬา มานี่เรานักกีฬา ลูกที่วางไว้ตรงนี้ครับไปดูกัน ยิงโอ้ย
เห็นแต่ข้างหลังมุมนี่บ่ได้
โอ้ย
เอาอีกแล้ว กลับมานี่ พร้อมเตะแล้วนี่
จันเอ จันเจ้า
ยอดครับ
จันเจ้า
มานี่มานี่เอากีฬา
เอา
กีฬาไปแล้วหนึ่งบอลนักกีฬาครับหนึ่งสองโอ้
โอ้เต็มเสาเลย
ย ลุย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  มึงลุยซื้อนะมึง
นิ้วนิ้ว
เอานี่เร็ว
จับไม่ได้หรอกไป
กลับไปนู่นไป
ไป
เอา
ไป
เราต้องตั้งลูกให้นะครับเริ่มแรก
ตั้งตรงกลางตั้งตรงตั้งประมาณเนี่ยมันจะเห็น
จ้าเร็ว กีฬาเลยกีฬา เฮ้ย
ด้วย
อ้าว
เอา
โอ้มันจะสองต้นเหรอหรือไง เอานักกีฬาทำอะไร ฮึบฮึบนักกีฬาไม่ได้เตะบอลครับนักกีฬาไล่โค้ช โอ้หนึ่งสองหนึ่งสองจุ๊บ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 เฉียโอ้ยดูดูโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งให้พี่ดาวส่งให้พี่ดาวว่าเนี่ย
จ้าจ้า
<laughs>
เฮ้ย
แล้วพี่ดาวอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ถ้าเดินไม่อยู่เราไปหาพี่ดาว ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ตุ้มมังกร Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเรื่องฟุตบอลนะครับลูกบอล ผมล้างก่อนมาให้น้องเล่นแล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนของผมนะครับก็ล้างมือครับล้างน้ำสบู่ล้างมือล้างเท้าก่อนเข้ามาเล่นกับน้องแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีเจ้า
ครับ
โอ้โห